สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ช่องคนสานแหนะครับวันนี้ผมจะมา บอกวิธีสานแห PE นะครับ 3แบบนะครับว่า ทำแบบไหนบ้างนะครับในสไตล์ของคนสานแหนะครับ แบบที่1นะครับก็จะเป็นแบบ เกี่ยวก้อยนะครับหมุน2รอบนะครับ แหจะไม่รูดนะครับ ก็อันแรกก็เนี่ยครับใช้นิ้ว นางกับนิ้วชี้หนีบไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ชุนนะครับ ตัก หมุน1รอบนะครับเสร็จแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็มาเกี่ยวตรงตาเหนะครับ ก็ลูดขึ้นไปครับ สอดชุนขึ้นมา แล้วก็ ดึง แล้วก็ใช้นิ้วกดปมไว้นะครับแล้วก็ดึงให้แน่นครับ อีกทีนะครับ ใช้ชุนนะครับหมุน1รอบนะครับ แล้วก็ รอบที่2นะครับ เกี่ยวตาเหนะครับ ให้มันขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วเอาชุนลอดขึ้นมานะครับ ดึงนะครับ มือขวาดึงแล้วก็ใช้นิ้วนางครับเหนี่ยวลงนะครับนิ้วชี้กดปมชิดไม้นะครับแล้วก็ดึงแรงๆครับ มา วิธีที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวก้อย1รอบบวกหักคอนะครับ หักคอชั้นเดียวนะครับ เกี่ยวไป1ทีนะครับ เกี่ยว1ทีครับแล้วก็ตักเลย เสร็จแล้วนะครับ หักคอครับ พาดสายแบบนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไป รวบ2เส้นนะครับเมื่อกี้เสร็จแล้วก็ ลอดตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงเลย มันจะรัดปมเดิมเมื่อกี้นะครับ วิธีนี้ก็แน่นนะครับ ไม่มีรูดนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบครับ เกี่ยว1ทีนะครับ ตักสายแล้วก็ สานมาเลยครับ กดดึงเสร็จแล้วก็ นะครับม้วนสายไปทางด้าน ซ้ายมือ เสียบรวบ2ตา ลอดขึ้นมาเสร็จแล้วก็เสียบเข้าตรงกลาง แบบนี้ ก็ดึง ค่อยๆดึง เขาก็จะรัด มัดอีกทบหนึ่งครับอันนี้ก็จะแน่นเลยนะครับ วิธีที่3นะครับ อันนี้คือหักคอ2ชั้นนะครับ ก็เราจะไม่ใช้ตักแล้วครับ เราจะใช้ลอดตาแหมาเลย เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วกดไว้นะครับ กดไว้แล้วก็พาดสายไปทางด้านซ้ายมือ ปล่อยสายยาวๆกัน พาดสายไปทางด้านซ้ายครับ เสียบ รวบ2เส้นนะครับ ขึ้นมา เสร็จแล้วเสียบกลางนะครับ รอบที่1นะครับ แล้วก็เสียบกลางอีกรอบนะครับ เสียบกลางอีกรอบ สายมันเริ่มพันแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันจะพันกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยนิ้วโป้งนะครับ ค่อยๆดึงลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ลุกกระตุกครับ เขาก็จะล็อกเลยครับ2ชั้น อันนี้ก็ไม่รูดนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึง เสียบกลางเลย นิ้วโป้งกดสายนี้ไว้ พาดไปทางด้านซ้าย เสียบรวบ2เส้นก่อน เสร็จแล้วก็เสียบกลางรอบที่1เสียบกลางรอบที่2แล้วก็ดึงลงมาเลย ค่อยๆดึงลงมา เสร็จแล้วก็กระตุกแรงๆ ให้ปมมันเข้านะครับ เนี่ยครับก็เป็น3วิธีนะครับที่ใช้สานแห PE ไม่ให้รูดนะครับ ถ้าสาน3แบบนี้แล้วเราไม่ต้องถ่วงแหนะครับ ติดลูกแล้วก็เอาไปหว่านได้เลยนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ลงมานะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็ สวัสดีครับ